มันตึง มันปวด มันอักเสบ ยกของหนักแล้วก็ยกมาเป็นเวลาหลายปี แต่ตอนนั้นนะคือร่างกายเราแข็งแรงเราไม่ทราบหรอกว่าเราเราจะมีผลมาถึงวันนี้ สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐประภัส พานุวัฒนาวุฒินะคะ มารักษาที่ EVERGROW Wellness ชีวิตประจำวันที่ที่ใช้มาตลอดก็ไปจ่ายตลาดนะคะก็หิ้วของแล้วก็ออกกำลังกาย บางทีเราไม่เราไม่รู้หรอกค่ะว่าถ้าออกกำลังกายของเราเนี่ยท่าไหนมันมันมันทำให้หัวเข่าเราอักเสบหรือเสื่อม เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเข่าที่ว่ามันเจ็บมัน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 อักเสบเดินไม่ไหว ก่อนหน้านี้ก็ก็ก็รักษามาจากการนวดก่อน นวดแผนโบราณก็ไม่หายก็เลยมาที่นี่มาให้คุณหมอใหม่รักษาจากการใช้เครื่องเลเซอร์ค่ะ ตอนนี้พอเลเซอร์ไปมันก็ดีนะคะ มันก็รู้สึกได้เลยว่ามันมันดีขึ้น แต่มันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม เราก็เลยมาใช้วิธี พี อาร์ พี เขาก็บอกว่าคือต้องการเอาเลือดตัวเองไปปั่นแล้วก็มาฉีดเข้าไปในหัวเข่าเรา เพื่อที่จะให้หัวเข่าเราเนี่ยแบบมีการสร้างเนื้อเยื่อ มีน้ำมีอะไรที่หุ้มหัวเข่าทำให้หัวเข่าเราดีขึ้นที่ไว้ใจเพราะว่าของคุณหมอมีมาตรฐาน มันทำให้เราไว้ใจที่นี่ในการรักษา เพราะว่าคุณหมอจะบอกทุกขั้นตอน บอกวิธีการรักษา แล้วก็การดูแลเป็นกันเองมากค่ะ อยากแนะนำคนที่กำลังมีอาการ คิดว่าอย่าเพิ่งอย่าปล่อยไว้นาน มีอาการก็รีบมาปรึกษาและรักษาเลย การฉีดยาเข้าหัวเข่านี่คือ มันไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วก็รีบมารักษา มันจะได้รีบหายเร็วค่ะ อย่าปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะเรื้อรังแล้วมันจะรักษายาก